ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับพี่เข้ามาอุดหนุนตัวนี้นะครับลำโพง Storm นะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับตัวนี้ MSH 1103 CLS นะครับผมสวัสดีนะครับผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับนะฮะวันนี้ก็ ซื้อตัวนี้ไปบริจาคที่วัดนะครับผม ถวายวัดนะครับผมวัด
ที่วัดสว่างทรงธรรมที่
บอกเลยครับ
อุบลราชธานี
นี่ครับผมนะฮะแถวอุบลราชธานีนะครับผมนะครับตัวนี้นะฮะตัวใหญ่เลยนะครับก็ใช้ที่วัดนี่เสียงดังกระจ่างเลยครับไมค์นี่ดังฟังชัดเลยครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ Storm เรา 400 วัตต์ RMS นะครับวัตต์แท้เลยนะครับจะแยกเป็น2ชั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ทดลองกันนะครับผมนะครับครับผม ไปครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2กล่องนะครับอย่างที่ผมรีวิวไว้นะครับมีตัว sub 15 นิ้ว2ดอกนะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับ นี่ฮะ2ดอกแล้วก็มีดอกเสียงกลางแหลม
ทดสอบทดสอบ
นะครับซึ่ง
สวัสดีค่ะ
น้องเขายกมานี่แหละฮะ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นดอก
เช็คค่ะ
6.5 นิ้ว2ดอกนะครับแล้วก็
อันนี้ดังสุดเลยนะคะ
เสียงแหลมปากแต่1ดอกนะครับ
ทดสอบทดสอบ
ส่วนอุปกรณ์นะครับมีสาย1เส้นนะครับสาย speakon นะครับผมแล้วก็มีชุดไม้ลอยนะครับ2ตัวนะครับเป็นแบบใส่ถ่านนะครับมีกล่องใส่ไม้ให้อย่างดีเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเสาอยู่2เสานะครับตั้งเสาแบบนี้นะครับหมุนเกลียว2เสานะครับแล้วก็จะใส่กับลำโพงกลางแหลมนะครับซึ่งจะมีรูอยู่นะครับยกมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการถอดกล่องเสียงกลางแหลมนะครับนี่ฮะ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของเสียงกลางแหลมนะครับ จะมีรูอยู่ด้านบนนะครับ2รูนะครับเอาไว้ใส่ไมค์ลอยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมี2รูเหมือนกันนะครับนี่ใส่อย่างนี้ นี่ครับผม ทรงแบบนี้สวยงามเลยนะครับผม นะครับ สไตล์แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะแยกเสียงเบสนะครับแล้วก็เสียงกลางแหลมลอยๆขึ้นมานะครับผมทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยชัดเจนแล้วก็กว้างยิ่งขึ้นนะครับผม นี่รุ่นนี้ก็จะมีล้ออยู่4ล้อด้วยกันนะครับมีที่ลากนะครับ ตรงด้านหลังนะครับผมนะครับมีที่เกี่ยวไม้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ก็12โวลต์20 แอมป์เล่นใช้งานต่อเนื่องนี่อย่างนานครับ ดูรอบนอกนะครับผมโทษนะครับนี่ฮะ สวยงามจริงๆแล้วก็ใส่สายแบบนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลืมบอกไปตัวนี้นะคะจะหมดแล้วนะคะ
จากซับ เข้ากลางแหลมนะครับผมไปลองฟังกันเลยครับผม
โหลด ทดสอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเช็ค
ตอนนี้ผมถอยออกไกลๆนะฮะ โอ้เป็นไงครับผมแจ๋วจริงครับแจ๋วจริงครับนี่ฮะ15 นิ้วเบิ้ลนะครับเสียงพลังเสียงออกมาเต็มๆนะครับแล้วก็กำลังขับอันนี้วัตต์แท้นะครับอยู่400 วัตต์นะครับ ไอ้พวกพันหมื่นนะครับพวกนี้อย่าไปดูนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยมันเขียนวัตต์เป็นแบบวัตต์หลอกนะครับ
ทดสอบทดสอบ สวัสดีค่ะ
วัตต์แท้ต้องมี RMS นะครับอยู่ด้านหลังครับผม รุ่นนี้ก็เหมาะกับทุกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องคาราโอเกะ เป็นไงครับเสียงเป็นไงครับ
เสียงพูดดี
ชอบไหมครับผม
คุ้มราคา สมราคาสมราคา
คุ้มราคานะครับ ครับผมขอบคุณครับผม
ก็ถือว่าใช้ได้เลย
สอง สามสี่ห้านะครับ เจ็ดฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
อันนี้เสียงไม้นะครับ
ทดสอบทดสอบ
อันนี้เสียงไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงไมค์ตัวที่สองนะครับ
นี่
ไมค์ให้สองตัวเหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม2ตัวนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวผมติดเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับโอเคเราลองเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็แพ็คเก็บนะครับ ตัวนี้อ๋อโอเคเดี๋ยวไม่ถ่าย